โอ้ยแพ้อะจิกนิ้วตีนแล้วพอละไม่เล่นลิงแล้วสนิทไปเลยแล้วกันเครียดเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่ามาเครียดเล่นสนิทนั่นแหละคลายเครียดดีนะเราเล่นเกมเล่นเพื่อให้คลายเครียดทำไมเราต้องไปเครียดกับเกมด้วยเนาะเราต้องไม่เครียดสิเราเล่นเกมเราต้องแบบสบายสบายชิวๆเล่นเกมให้สนุกอย่าให้เกมมันเล่นเราแต่ก่อนที่เราจะสนุกกับมันได้เราต้องฟาร์มให้รวยก่อนในป่าวะไวโอป่า ไวโอป่า late game นี่ชิบหายเลยนะสนิทเฮ้ยกระโดดข้ามกำแพงหน่อยโอ้โหสับโชว์ไวโอตึงๆชีวิตมันต้องการแบบต้องการโชว์ของไงคนอยากโชว์ของก็อย่างนี้แหละบอกเลยพี่มีหอกอันทรงพลังนะน้องคราวหน้าอย่ามายุ่งกับพี่แพ้ไวโอต้องลบเกมละเองก็อย่าพูดกดดันกันดิเกมคลายเครียดเราเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรา มันรู้ได้ไงว่าสนิทจะมา หนีไปซะหนีหางจุกตูดไปซะคลายเครียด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 เอา dark กันไอริ skin เราสวยจังเลยอ่ะอิจฉาตาร้อนเราเล่นเกม คลายเครียด แล้วก็นั่นแหละสับทีเดียวให้หายเครียดแล้วก็ถอยกลับมา รอพี่มีของกันเถอะนะน้องพวกเองต้องร้องขอชีวิตแน่ๆมันต้องร้องเสียงอย่างนี้ไว้ฝั่งตรงข้ามโอ้ยสนิทยานะแต่รอลุงฟาร์มแป๊บไอยอนมันเปรี้ยวใช่ไหมไอยอนมันเปรี้ยวในป้อมตัวเอง <laughs> นั่นแหละตบมันทิ้งไอยอนมันเปรี้ยวในป้อมตัวเองข้างบนโดนหนักเลยข้างบนโดนหนักเลยเฮ้ยจ๊อบปุ๊บปุ๊บเอ้ยหายเครียดไหมล่ะเป็นไงหลังหักไอลีทำไว้หมดแล้วแล้วก็ลอยป้อมบนมันต่อเลยนั่นมันนี่เกมตีป้อมนะเราต้องตีป้อมมันให้แตกฮึบฮึบฮึบตีไปเรียบร้อยสวยบังอาจเอาไวโอมาฟาร์มต่อหน้าสนิทสนิทรับไม่ได้สนิทจะสับให้เละเป็นโจ๊กหมูต้มลุงจะสับเอมิลี่ให้ทุกคนเห็นให้ทุกคนดูเอมิลี่มาเคลียร์ creep ฮึบไม่มาแน่เลย ไม่เป็นไร เคลียร์ไปก่อนนะหาตังค์ มี item กี่ชิ้นแล้ววะโอ้โห เอมิลี่มาให้พี่ระบายความเครียดหน่อยความเครียดที่อยู่ในใจนั่นแหละหนีหางจุกตูดไปซะโอเคฟาร์มต่อครับ mana จะหมดแล้วสนิทเป็นตัวที่ต้องใช้ mana เยอะนะเราก็ต้องเอา buff ฟ้านิดนึงเพื่อความสบายในการเล่นเราจะได้ไม่ต้องกลับบ้านไปเติม mana บ่อยๆตรงกลางห้าวตรงกลางต้องมีศพตรงกลางต้องมีคนตายตรงกลางต้องมีคนตาย นั่นแหละ ตรงกลางต้องมีคนตายยอนเรียบร้อยหายเครียดยังไม่หายเราต้องสับเยอะกว่านี้เราต้องได้เยอะกว่านี้ไอลี่อย่าบวกเดี๋ยวมันเกิดเฮ้ยไอ้นี่มันหยามกันชัดๆเลยนี่ว่า <laughs> เฮ้ยเอมิลี่มาให้พี่ตบทีนึงดิได้ข่าวว่าเรา อยากโดนตบทีนึงดิสวยต้องเริ่มร้องขอชีวิตแล้วฝั่งนู้นน่ะอย่านะสนิทต้องเริ่มละต้องเริ่มละไม่งั้นเกมจะจบแล้วนะ มันคิดว่ามันเป็นแท้งแล้วมันถึกมันคิดว่ามันเป็นแท้งแล้วมันถึก นั่นแหละโตโร่จัดการมันดิ อุ้ยโตโร่โดนตบแล้ว ไอยอนมันรวยจังเลยไอยอนไปหาตังค์จากไหนวะฮึบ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 เฮีย คาป้อม เป็นไง สะใจ เฮ้ยชิบหายแล้วเอมิลี่ เรียบร้อยไม่น่าแวะตีคีปเลยเอาแล้วไงยอนเริ่มเกิดแล้วยอนเริ่มเกิดแล้วยอนเริ่มเงินนำอันนี้การเงินห่างกันอยู่800ไม่เยอะถือว่าเกมค่อนข้างสูสีสนิทชอบ1-1อ่ะสนิทไม่ชอบมาเยอะ สวัสดีเอมิลี่ หลับไปซะมันเริ่มแรงนะเอมิลี่อ่ะเริ่มแข่งแล้วเนี่ย เอ้ยสับหมดไม่สน แล้วก็ถอยล้วงไวโอมันก่อนใช่ต้องให้ไอรีล้วงสนิทล้วงไม่ได้สนิทมีหน้าที่ล้วงโอเมก้าอย่างเดียวโอเมก้าเท่านั้นสนิทหลอยป้อมให้สนิทพร้อมสละชีพจังหวะนี้ ยังไงอย่ามาเปรี้ยวกับสนิทให้มากนะจ๊ะเจอหอกตึงๆเข้าไปต้นเกมพี่ก็สับคีปโชว์ไปแล้วหนึ่งดอกยังไม่เข็ดนะยังจะมาหาเรื่องไม่ได้เลยเราไม่ต้องกลับบ้านเพราะเราคือสนิทสนิทผู้ไม่เคยกลับบ้านดูเลือดจะเต็มแล้วพลังสนิทนะไม่ต้องกลับบ้านนะครับฟาร์มจนเลือดเต็ม ไงไวโอป้อมแตกต่อหน้าต่อตาอะไรวะแวนอะไรของมันวะเนี่ยมาดูฟาร์มดิดูทำไมดูแล้วได้อะไรพี่เอาป้อมกลางให้เองไม่เห็นเหรอไอ้นี่มันพิมพ์เก่งนะเนี่ยโจมตี dark เลยเดี๋ยวพี่แยกดันให้แหลกในแตกแน่ๆแหลกในเองไม่รอดแล้วแหลกในอยู่ในเนื้อมือของพี่สนิทแล้วตีบ้านมันเลย เป็นไงฝันดีไหมน้องความรู้สึกของการหลับฝันดีเป็นยังไงยอนจบเราเล่นเกมคลายเครียดคำว่าเครียดคืออะไรไม่มี เป็นไงเป็นไงล่ะเก็บกาลีก่อนจบบ้านด้วยจังหวะนี้ต้องตบมือแล้ว ไอแวนพิมพ์เก่งใช่พิมพ์เก่งมากใครว่าสนิทโยนนะไม่ได้หรอกตำนานก็คือตำนานนะใครก็เอาลงไม่ได้กดไลค์ให้ทุกคนยกเว้นแวนข้อหาปากแซบ